แข้งแข้งสิ มันจังอันนี้
บ่ตอนมึงยืนเว้าเฮ็ดจั่งซี้ก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่วันนี้คุณยายรักจะมา present ผ้าไหมหลุดจำนำราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ ยกกล้องมาด้วยค่ะ วันนี้ทำคลิปแบบ อากาศเย็นๆนะคะ เป็นตัวนี้เป็นผ้าเป็นสีครามค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าสามตะกองานสามตะกอค่ะ สีธรรมชาติงานสามตะกอ เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ คุณยายมา present ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำค่ะ ขายแบบถูกๆนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เห็นใจลูกค้าทุกคนนะคะ ค่ะ ขายถูกมากค่ะ ขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปกติอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนี้ ราคาเบามากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยายผ่านนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นลายของนาเป็นลายนาคีนะคะ แต่ว่าลายนาคีนี้ปกติจะเคยเห็นแต่สีเขียวแดงๆค่ะ แต่วันนี้เป็นสีออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยมากค่ะ แต่ลายเขาเรียกว่าลายนาคีนะคะ สวยทุกผืนค่ะ ผ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ช่วงโควิดราคาเบามากค่ะ งานสามตะกอค่ะ เนื้อผ้าสวยจ้า สวยทุกผืนนะคะ ถ้าว่าผ้าไหมมัดหมี่จะสวยทุกผืนนะคะ ลูกค้า ค่ะ คุณยายจะผ่านทางอันนี้เร็วหน่อยนะคะ ผ่านผ่านจะพูดผ่านผ่านนะคะ สีนี้ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาติค่ะ งานสวยมากเนื้อผ้าแน่นค่ะ เป็นสีที่อ่อนๆค่ะ สีอ่อนนวลมากค่ะ งานสามตะกอค่ะ ความยาว สองเมตรมาตรฐานนะคะ ความกว้างก็หนึ่งเมตรจ้า ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณยายฝากไปทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่ นะคะ เบอร์โทรของคุณยายค่ะ ค่ะ ถ้าดูทำทำไลฟ์นี้ของคุณยายไม่สะดวกนะคะ โทรมาทางเบอร์โทรคุณยายด้วยค่ะ คุณยายจะตอบคำถามลูกค้าค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ ผ่านค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นออกสีวันนี้ออกสีแนวหวานนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้จะมาแนวหวานมาใหม่นะคะ เป็นงานมาใหม่เข้าใหม่วันนี้ค่ะ คุณยายไปเอามาจาก หลุดจำนำค่ะ วันนี้เอามาใหม่นะคะ ค่ะคุณยาย present ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งานสวยจ้า เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ลายก็มัดหมี่ก็สวยนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นี่เวลาใส่นะคะ มันจะ มีราศีเสริมสำหรับตัวผู้ใส่นะคะ เวลาเดินขยับตัวจะเป็นเงามากนะคะ ผ้าไหมนี่ค่ะ เหมาะสำหรับเป็น ให้เป็นของขวัญกับญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ เป็นผ้าไหม เป็นไหมนะคะ ผ้าไหมไม่ใช่ผ้ามือสองนะคะ ผ้าหลุดจำนำนี้เป็นผ้าไหมค่ะ คุณ ลูกค้าบางคนก็ไม่เข้าใจนะคะ งานยังไม่ได้ใช้งานค่ะ เป็นชายบนล่าง จะเป็นตัวช้างน้อยค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ออกเป็นสีชอบๆค่ะ สีแบบธรรมชาติสีแนวหวานนะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณยาย present แบบ แบบทำเวลาหน่อยนะคะ เวลามันก็ค่ำมืดเข้าแล้วค่ะ คุณยายไฟไม่ค่อยพอจ้า ค่ะ เชิงล่างบนนี้ก็สวยนะคะ เป็นเชิงล่างบนนี้ก็เป็นลายบายสีค่ะ
อันนี้สีเม็ดมะขามเข้มนะ
ค่ะสีเม็ดมะขามเข้มค่ะลายมันจะมีดอกเหลืองเขียวสลับกันนะคะ
สลับเขียว สวย
ลูกค้าชอบลายไหนคุณลูกค้าทักถามมากับเบอร์โทรคุณยายก็ได้ค่ะ แล้วคุณยายจะให้ add ไลน์ค่ะ ดูไทม์ไลน์ค่ะ มันก็ จะดูแบบชัดเจนกว่า บางคนก็ดูไม่ทันนะคะ เรา present แบบ รีบๆค่ะ บางทีมันก็สะท้อนแสงลายไม่ค่อยสะดวกก็ โทรมาทางคุณยายแล้วคุณยายจะให้ add ไลน์ค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามไปทางช่อง ยูทูบ ของคุณยายด้วยนะคะ คุณยายพูดผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ การพูดกันจาคนแก่ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ก็ลายนี่ก็สวยค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ เป็นลาย มัดหมี่สวยมากค่ะ เป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ งานสามตะกอค่ะ ไหมไหมนี่ก็คือเป็นไหมทางไหมยืนนี่ก็คือเป็นไหมจุนนะคะ ไหมบ้านก็ทางพุ่งนะคะ ลูกค้า เป็นไหมเหมือนกันค่ะ ไหมจุนก็ไหมค่ะ สวยทุกผืนนะคะ
สีเม็ดมะขามเข้ม
ค่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่ ค่ะ
แดงเข้มนะคะ สวยมาก
ค่ะ แดงเข้มค่ะ สวยทุกผืนค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะ
นี่มีแต่สีสวยๆสีเข้มนะคะไม่ใช่สีเหมือนในโทรศัพท์นะคะเพราะมันมีแสง
ลายดอกเล็กๆนะคะ ค่ะ มันจะออกแดงเม็ดมะขามค่ะพวกนี้ค่ะแดงเม็ดมะขามค่ะ
สวยมาก
ผ้าไหมมัดหมี่นี่จะสวยทุกผืนนะคะลูกค้า สอบถามมากับคุณยายทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่และศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปดค่ะเบอร์โทรมีสองเบอร์นะคะ
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สามตะกอใช่ไหม
ค่ะ คุณยายจะขอทำเวลาแบบรีบๆหน่อยนะคะวันนี้ค่ะ
มาจิ้มลายให้เขาดู นี่ก็สวย
มันเป็นลายแบบโทนคนมีอายุก็ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนนี้ ลูกค้าก็ถามหาแบบลายแบบลายเต็มแล้วก็ ลายแบบ เหมือนกับเป็นซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะเหมาะมากค่ะสีเข้มค่ะ
อันนี้ก็สีเข้มนะคะไม่ได้แดงเหมือนในโทรศัพท์นะคะ สีเข้มนะคะ
จะออกโทน ม่วงชมพูบ้างค่ะเชิงบนล่างโทนม่วงชมพูนะคะ
สีเข้ม
ค่ะสวยทุกผืนนะคะ
สวย
อันนี้ก็เป็นเป็นดำเหลืองค่ะ เป็นเป็นพื้นดำค่ะพื้นดำ แล้วก็ตัวมัดหมี่จะเป็นเหลืองนะคะสลับเป็นเหลืองทองสวยเด่นมากค่ะ
สวย
มีแต่ผืนสวยๆนะคะ งานมาใหม่นะคะวันนี้ค่ะเป็นผ้าเข้าใหม่ค่ะ เป็นมาจากหลุดจำนำนะคะช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าไฟไฟไฟนี่มันซอง
สวยมากค่ะ
สีเข้มค่ะ
ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะแม่ค้าเปิดตลาดขายไม่ได้ค่ะมีแต่
ดูในโทรศัพท์ มันจอกเหลืองๆนะคะแต่สีเข้มสวย
มีแต่ผ้าหลุดจำนำค่ะเยอะมากเลยค่ะราคาก็เบาด้วยค่ะราคาช่วงนี้เบามากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะราคาเบามากค่ะ
ผืนนี้สีเข้มนะคะเข้มมากๆสวย
ค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะเนื้อผ้าสวยค่ะ งานสามตะกอนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
งามที่สินโตมันหนึ่งสวยมากๆเลย
งานนี้ก็เนื้อผ้าแน่นค่ะ เป็นไหมบ้านทาง ทางพุ่งนะคะเส้นยืนก็คือเป็นไหมจูนจ้า เป็นสีของสีม่วงค่ะ เป็นม่วงอ่อนๆค่ะเป็นลายผีเสื้อเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ สวยทุกผืนค่ะ
รู้แล้วรู้ว่าแต่สวย
ราคาเบามากค่ะเป็นผ้ามาจากหลุดจำนำนะคะคุณยายลักษณ์เอามาจากผ้าหลุดจำนำนะคะฝาก
สวยสีเข้ม
ฝากดูทางช่อง YouTube ของคุณยายด้วยค่ะ
ม่วงเข้มนะคะ
ค่ะช่อง YouTube ของคุณยายขึ้นปกว่าผ้าไหมหลุดจำนำของคุณยายลักษณ์นะคะ ฝากกดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ สวยทุกผืนจ้า วันนี้ลายร้อยดาวค่ะเหลือร้อยดาว
ไฟตัวนี้มันขาวเหรอสีมันบ่อยากเข้ม
นี่ก็ลายร้อยดาวค่ะ จิ้มไปค่ะ เออจิ้มอยู่นั้นนะคะจิ้ม ค่ะไฟไม่ค่อยพอมันค่ำค่ะ สวยนะคะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ
สีสวย <coughs>
เป็นลายร้อยดาวค่ะ
สีเข้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ สวยลายสวยค่ะ
ไม่เหมือนในโทรศัพท์ที่ที่ถ่ายนะคะ
สีมันจะออกแดงเม็ดมะขามนะคะ
เพราะมันมีไฟอยู่ข้างบน สีเข้มมากค่ะสวย
ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งนะคะ
สามตะกอ
ทางยืนคือเป็นไหมจุนจ้า งานนี้เป็นงานผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณยาย present ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทวันนี้ค่ะ สวยทุกผืน หมดหรือยัง แบบ แบบเบาๆ ไม่ต้องหมดทุกผืนก็ได้เนาะเพราะว่าให้ลูกค้า
จ้ะ
ทักมาถามค่ะ คุณยายจะตอบลูกค้าทางเบอร์โทรค่ะ นี่ก็เขาเรียกว่าทางน้ำไหลค่ะ ลายสวยค่ะ ทางน้ำไหลค่ะ สลับสีได้สวยมากค่ะ ขอชมพวกมัดหมี่นะคะ งานของเขาจะมาสวยมากค่ะทำได้สวยค่ะ อืมมีบริวารช้างก็มีค่ะ เขาเรียกว่าทางน้ำไหลค่ะผืนนี้ค่ะ งานเนื้อผ้าแน่นค่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่ และ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง แปด นะคะ การทำคลิปวันนี้ ก็อยู่ที่บ้านของคุณยาย คุณยายไม่ได้ใส่แมสนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านค่ะ คุณยายไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดบางคนก็จะดูทาง YouTube ก็ไม่เห็นคุณยายใส่แมสนะคะ คุณยายอยู่ที่บ้านค่ะ คุณยายไม่ได้ไปไหนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะ คุณยายทำคลิปวันนี้ ขอขอบคุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ คุณยายทำคลิปวันนี้ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าหลุดจำนำค่ะ งานสามตะกอ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจ ลูกค้าทักถามมากับเบอร์โทรของคุณยายด้วยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง แปด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่ ค่ะ คุณยายขอขอบคุณมากค่ะ ที่ชม ของคุณยายมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกเขาเมื่อย